titaree xiaowang เจ็ดแปดเก้า สวัสดีค่ะ ดัชนีการค้นหาความนิยมของสื่อบันเทิง รายชื่อดาราศิลปินที่เกิดหลังปี เก้าห้า รายสัปดาห์ที่เผยแพร่ตามคะแนนที่ครอบคลุมของข้อมูลเครือข่าย ทั้งหมด ตั้งแต่วันที่ ห้าถึงสิบเอ็ด เมษายน สองพันยี่สิบเอ็ด หวังอี้ป๋อได้ก้าวขึ้นสู่ในอันดับที่หนึ่งด้วยคะแนน แปดจุดแปดหนึ่งเจ็ด และครองแชมป์ติดต่อกันนานถึง สามสิบห้า สัปดาห์ หวังจุนไข่ตามมาติดๆในอันดับที่สอง ด้วยคะแนน แปดจุดหนึ่งเก้าสี่ และอู่เล่ยอยู่ในอันดับที่สาม ด้วยคะแนน แปดจุดหนึ่งเจ็ดหก ในรายการ Day Day Up ที่ออกอากาศในวันอาทิตย์ที่ผ่านมา หวังอี้ป๋อและพี่น้องเทียนเทียนได้ร่วมสัมผัสประสบการณ์ กับการทำงานประจำวันของครูฝึกสุนัข ต่อต้านการลักลอบขนของศุลกากรกับทีมงานหวังหวาง สุนัขทำงานหรุยลี่ ฐานสุนัขต่อต้านการลักลอบขนของผู้บริหารทั่วไปของกรมศุลกากร นำทีมโดยโค้ชเหลียนไหเฟิง พร้อมด้วยสุนัขต่อต้านการลักลอบขนสินค้า สุนัขค้นหาและกู้ภัยของหน่วยกู้ภัยดับเพลิงเมืองหนันจิง มณฑลเจียงซู หวังอี้ป๋อได้ร่วมฝึกสุนัขด้วยตนเองพร้อมครูฝึก และน้องสามารถเล่นกับสุนัขได้อย่างคุ้นเคย รวมถึงสามารถสั่งให้สุนัขเชื่อฟังได้ด้วย น่ารักมากๆค่ะ และอี้ป๋อยังได้กล่าวว่า สุนัขต้องมีเพื่อนร่วมทาง และคุณต้องเดินตามมัน หากคุณไม่มีเวลาเพียงพอที่จะดูแล มันเป็นความรับผิดชอบต่อพวกเขา ดังนั้นอี้ป๋อคิดว่า หากเขาคิดที่จะเลี้ยงสุนัข เขาต้องพร้อมและมีเวลาที่จะดูแลสุนัขด้วย ในการจัดอันดับดิจิทัลซิงเกิลที่ขายดีที่สุดในประวัติศาสตร์ของดนตรีระดับโลก Like Sport หรือ Made to Love ของเซียวจ้าน ได้จัดอยู่ในอันดับที่หนึ่ง และ Shape of You จัดอยู่ในอันดับที่สอง เว็บไซต์ต่างประเทศได้จัดอันดับซิงเกิลดิจิตอลที่ขายดีที่สุดในประวัติศาสตร์ศิลปินของชาวจีน เมื่อปีที่แล้วที่ได้เปิดตัวของเพลง Like Sport ของเซียวจ้านว่า เป็นซิงเกิลดิจิตอลที่มียอดขายมากกว่า ห้าสิบ ล้านชุด ในประวัติศาสตร์เพลงดิจิตอลครั้งแรกของโลก และหวังอี้ป๋อศิลปินชาวจีนอีกคนที่ได้รับการจัดอันดับในเพลง No Feeling อยู่ในอันดับที่เก้า การรับรองใหม่ของเสี่ยวจ้านกำลังมาแรง และต้องบอกว่าแรงมากๆ แรงแบบสุดๆไปเลย หลังจากที่ได้มีการเปิดตัวโฆษกแบรนด์ใหม่ ล่าสุดของแบรนด์บะหมี่หมานฮั่นในวันที่ หก เมษายน และได้รับการตอบรับที่ดีมากๆ สินค้าถึงขั้นขาดตลาดไปเลย ในขณะที่แฟนๆต่างพากันพูดคุยถึงบะหมี่หมานฮั่นกันอย่างไม่รู้จบ จู่ๆในวันที่ เจ็ด เมษายน แบรนด์หลี่หนิงก็ได้มีการปล่อยภาพเซียวจ้านกับการสวมใส่เสื้อผ้าของแบรนด์ในคอลเลกชันใหม่ออกมา หลังจากนั้นก็ปรากฏภาพของแฟนๆหลายๆคน โพสต์ภาพการสวมใส่เสื้อผ้าสไตล์เดียวกัน กับที่เซียวจ้านสวมใส่ น่ารักมากๆค่ะ โดยไม่คาดคิดในช่วงเย็นของวันเดียวกัน ก็ได้ปรากฏภาพของการเดินแบบบนแคทวอล์กของเซียวจ้าน บนเวทีของหลี่หนิง ร่วมกับนายแบบและนางแบบระดับโลกคนอื่นๆ สร้างความประหลาดใจให้กับแฟนๆ เป็นอย่างมาก ซึ่งเป็นการจัดงานในรูปแบบของเทรนด์ฤดูใบไม้ร่วง และฤดูหนาวปี สองพันยี่สิบเอ็ด ของหลี่หนิง เซียวจ้านได้ปรากฏตัวบนแคทวอล์กในรูปลักษณ์ใหม่เอี่ยม เข้ากับเสื้อผ้าอินเทรนด์ของฤดูใบไม้ร่วง และฤดูหนาวของหลี่หนิงซูเปอร์โมเดล ที่เต็มไปด้วยความมีชีวิตชีวา ในความสูง หนึ่งร้อยแปดสิบสาม เซนติเมตร และใบหน้าที่หล่อเหลาสุดๆ ทำให้เขามีออร่าที่ทรงพลัง และเป็นเจ้าชายที่มีเสน่ห์ หล่อแบบไม่มีใครเทียบได้อย่างแน่นอน เร้าใจแบบสุดๆ ท่ามกลางความมืดและแสงสว่างที่สาดมาบนตัวเขา ในแต่ละก้าวเดิน หลังจากที่ได้มีการปรากฏตัวที่สุดเซอร์ไพรส์ของเซียวจ้าน ในงานแถลงข่าวในช่วงเวลาเพียงไม่กี่สิบวินาที ก็ได้รับการค้นหาที่ร้อนแรงจากชาวเน็ต ทั้งในประเทศและต่างประเทศเป็นจำนวนมากอีกครั้ง ในช่วงเช้าของวันที่ แปด เมษายน เราก็ต้องพบกับความประหลาดใจอีกครั้ง กับข่าวใหม่ล่าสุด ซึ่งได้มีการปล่อยภาพลึกลับของการรับรองใหม่ครั้งที่ เจ็ด และ แปด ของปี สองพันยี่สิบเอ็ด รวมทั้งสิ้น สิบสาม แบรนด์ เป็นการอุ่นเครื่องของแบรนด์โอซาก ซีเรียลธัญพืชอาหารเช้าพร้อมทาน จะเปิดตัวในวันที่ เก้า เมษายน และแบรนด์ไอศครีมทีรันเซนสโน อ่านผิดต้องขออภัยด้วยนะคะ ได้รับการยืนยันว่าจะเปิดตัวในวันที่ สิบสอง เมษายน พร้อมหัวข้อคำบรรยายและรูปลักษณ์ที่มาในภาพของเงา และแฟนๆ สามารถเดาได้ทันทีว่า โฆษกแบรนด์ของทั้งสองแบรนด์เป็นเซียวจ้านแน่นอน นี่คือมูลค่าทางธุรกิจที่ทรงพลังของเซียวจ้าน ในการอุ่นเครื่องของการรับรองทั้งสองแบรนด์นี้ ทั้งหมดเกิดขึ้นในวันเดียวกัน หนึ่งในนั้นได้ทำการประกาศชี้แจง วันที่ประกาศอย่างเป็นทางการ และอธิบายแท็กที่เกี่ยวข้องของโฆษก ตั้งแต่นักแสดงไปจนถึงนักร้อง พวกเขาทั้งหมดอธิบายถึงสิ่งเหล่านี้ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในตัวอย่างบทสนทนาระหว่างตัวการ์ตูน ตัวเล็กทั้งสองนั้นน่าสนใจยิ่งขึ้น ตัวละครตัวใหญ่ Brother Take Me Fly พร้อมที่จะออกมาแล้วและรับรองใหม่อีกครั้ง เพื่อให้ทุกคนคาดเดาว่าภาพในเงานี้คือใคร แม้ว่าพวกเขาจะถูกนำเสนอในรูปแบบของวิดีโอ แต่ในการวิเคราะห์ขั้นสุดท้าย มันยังคงอยู่ในรูปแบบของภาพถ่ายที่เป็นเงา ในทางตรงกันข้ามเจ้าหน้าที่รับรองคนอื่นๆ ของเสี่ยวจ้านก็เข้ามาร่วมสนุกและแสดงความคิดเห็น ซึ่งทำให้ผู้คนเปล่งประกายและตื่นเต้น จะเห็นได้ว่าทุกคนมีความสุขมากที่ได้ต้อนรับสมาชิกใหม่ และพวกเขาเหล่านั้นล้วนพูดเป็นเสียงเดียวกันว่า เป็นโฆษกแบรนด์เซียวจ้าน ในอนาคตความร่วมมือของทุกคนอยู่ใกล้แค่เอื้อม เป็นที่น่าสังเกตว่า แม้ว่าการอุ่นเครื่องของการรับรองใหม่ทั้งสองครั้ง จะไม่ได้บอกว่าโฆษกแบรนด์เป็นใคร แต่จากหมายเลขหลัก หนึ่งศูนย์ศูนย์ห้า ในตอนที่ออกตัวและรูปร่างเงาในด้านหลัง ที่คุ้นเคยทุกคนรู้ดีว่าเขาคือใคร แม้ไม่มีใครอื่นนอกจากเซียวจ้าน แน่นอนว่าเราสังเกตเห็นว่าในช่วงเวลานี้ มูลค่าทางการค้าของเซียวจ้าน ได้เพิ่มขึ้นอย่างมาก และได้ขยายตัวออกไปอีกครั้ง ได้ตอบสนองพฤติกรรมของแฟนๆเป็นอย่างมาก ตั้งแต่การกิน การดื่ม การสวมใส่ และการใช้งาน และกำลังล่องลอยไปตามท้องถนน เพื่อทำให้แฟนๆหลายคนอ้วนขึ้น และหลังจากนั้นก็ไปออกกำลังกาย แฟนๆไม่เพียงแต่เพลิดเพลินไปกับโมเมนตัมในปัจจุบันของเซียวจ้านเท่านั้น แต่ยังถอนหายใจให้กับรูปร่างที่อาจเปลี่ยนแปลงไปไม่อยู่ทรง ในการรับรองอย่างเป็นทางการของเซียวจ้าน โอซางได้ประกาศยอดขายมากกว่า เจ็ดสิบ ล้านหยวน หรือมากกว่า สามร้อยยี่สิบหกจุดสองศูนย์ ล้านบาท ในฐานะไอดอลที่มีคุณภาพสูง ต้องพูดถึงความเป็นเลิศของเซียวจ้าน เราจะเห็นได้ว่าความนิยมและความร้อนแรงของเขานั้นมีมากจริงๆ ไม่ว่าเขาจะปรากฏตัวในรูปแบบของผลงานการแสดง หรือการปรากฏตัวในรูปแบบของโฆษกแบรนด์ต่างๆ หรือแม้แต่ในชีวิตประจำวันของเขาก็ตาม การค้นหาที่ร้อนแรงก็จะปรากฏขึ้นทันที ทั้งในประเทศและต่างประเทศ มุมมองทั้งสามของเขาได้รับการยอมรับว่าไม่เป็นสองรองใคร ซึ่งก็เป็นหนึ่งในเหตุผลที่เขาสามารถครอบครองแฟนๆของเขาได้ทุกเพศทุกวัยกันไปเลยทีเดียว ด้วยการสนับสนุนของแฟนๆที่ครอบคลุมทุกกลุ่มอายุ การรับรองของเซียวจ้านจึงร้อนแรงอย่างเป็นธรรมชาติ สิ่งนี้ยังได้รับการยืนยันในรายชื่อของการรับรองใหม่ของดาราศิลปินที่เพิ่งเปิดตัวในไตรมาสแรกของปี สองพันยี่สิบเอ็ด เซียวจ้านอยู่ในรายชื่อนี้ร่วมกับแบรนด์หลี่หนิง ในอันดับที่หนึ่ง และแบรนด์โมเซนอยู่ในอันดับที่สอง ในประเภทเครื่องแต่งกาย ในการคว้าสองอันดับแรกในรายการยอดนิยมของเครือข่ายทั้งหมด ต้องบอกว่ามูลค่าทางการค้าของเซียวจ้านนั้นไม่เป็นสองรองใครจริงๆ อย่างแน่นอน และในฉบับล่าสุดของรายการความนิยมการรับรองใหม่ของดาราศิลปินที่เผยแพร่โดย ซี บี เอ็น Business Data Center นี้ก็เช่นกัน ได้รับการยืนยันในรายการไตรมาสแรกนี้ เซียวจ้านยังได้รับความนิยมในการรับรองเป็นอันดับหนึ่งของการจัดอันดับที่เชื่อถือได้ สองอันดับที่ด้านบนในเวลาเดียวกัน สะท้อนให้เห็นถึงความนิยมอย่างสูงในการรับรองของเซียวจ้าน หลังจากที่ได้มีการประกาศออกมาอย่างเป็นทางการของหนุ่มหล่อ ในฐานะโฆษกแบรนด์ และการปล่อยภาพโฆษณาอาหารเช้าธัญพืชพร้อมทาน ออกมาในช่วงเช้า แม้ว่าแบรนด์จะได้รับการแจ้งเตือนพิเศษอย่างเป็นทางการ แต่การซื้อในคาร์นิวัลจากทั่วประเทศ จำนวนจำกัดมากกว่า เก้าหมื่น ชิ้น ด้วยมูลค่าสูงถึง สิบสามจุดเก้าห้า ล้านหยวน หรือมากกว่า หกสิบห้า ล้านบาท บนแพลตฟอร์มที่มีการชำระเงินมากกว่า สองแสนสามหมื่น ชิ้น สินค้าถูกขายหมดเกลี้ยงในพริบตาเดียว เซียวจ้านในตำนานเจ้าพ่อโซเอา ความสามารถในการบรรทุกสินค้านั้น ยอดเยี่ยมจริงๆ ยอดขายมากกว่า สามสิบห้า ล้านหยวน หรือ หนึ่งร้อยหกสิบหกจุดหนึ่งสองเก้า ล้านบาท และยอดขายแบบดูโอของทั้งสองแพลตฟอร์มมากกว่า สามแสนสามหมื่น ชิ้น มีมูลค่าสูงกว่า ห้าสิบเอ็ดจุดหนึ่งห้า ล้านหยวน หรือมากกว่า สองร้อยสามสิบแป ปดจุดสามห้าเก้า ล้านบาท พร้อมกันนี้เจ้าหน้าที่ก็ยังได้ประกาศรับรองยอดขายในวันนั้นที่มีมูลค่าสูงเกิน หกแสน ชิ้น และมียอดขายรวมเกินกว่า เจ็ดสิบ ล้านหยวน หรือ สามร้อยยี่สิบหกจุดสองศูนย์ ล้านบาท พี่ปานต้องขอแสดงความยินดีกับเซียวจ้านอีกครั้งนะคะ กับความสามารถในการบรรทุกสินค้าของเจ้าพ่อโซเอา จะเห็นได้ว่ามูลค่าทางการค้าที่สูงเป็นพิเศษของเซียวจ้าน ไม่ได้เป็นเพียงแค่การพูดคุยเท่านั้น และในอนาคตคาดว่าเซียวจ้านจะมองเห็นและจับต้องได้ และแน่นอนว่าการขยายการรับรองจะไม่เพียงแค่ครั้งที่แปดนี้เท่านั้น แต่จะมีการรับรองใหม่ๆ และพื้นที่ใหม่ๆ ที่รอความร่วมมือกับเซียวจ้านในอนาคต และความก้าวหน้าอย่างต่อเนื่องของเซียวจ้าน ในด้านการค้านั้นแยกไม่ออกจากการรับรองชื่อเสี่ยวฝูซิง หรือสินค้าผลิตตามใบสั่งซื้อที่รอการจัดส่งของเขาในการประกาศรับรองแต่ละครั้ง เพราะสินค้าขาดสต็อกนั่นเอง เราสามารถเห็นฉากดังกล่าวได้ทุกๆครั้ง ที่เขาได้รับการประกาศรับรองใหม่ นั่นคือในขณะที่แบรนด์กำลังขายผลิตภัณฑ์จำนวนมาก การขายล่วงหน้าจะปรากฏขึ้นทันที ซึ่งได้สะท้อนให้เห็นถึงการสนับสนุนที่แข็งแกร่งของแฟนๆ และยังสะท้อนให้เห็นถึงความนิยมสูงสุดของเซียวจ้านอีกด้วย ในเช้าวันที่ สิบสอง เมษายน ได้เปิดตัวโฆษกแบรนด์ล่าสุดของการรับรองใหม่ครั้งที่ แปด ของปี สองพันยี่สิบเอ็ด อย่างเป็นทางการ ของแบรนด์ตีลานเซนไอศครีม ในมาดของพนักงานออฟฟิศสุดหล่อ ในลุคผมสั้นที่ยุ่งกับการทำงานทั้งวัน และทานไอศครีมคลายเครียดหลังเลิกงาน หลังจากที่ได้เปิดตัวโฆษกแบรนด์ใหม่ไปเพียงแค่ สิบห้า นาที ยอดขายของไอศครีมจากศูนย์ข้อมูล Bright Data สูงสุดคือ สี่หมื่น ชิ้น บวกยอดขายรวมของเครือข่าย ก่อนเปิดการขาย ด้วยยอด หนึ่งแสนสองหมื่น ชิ้น และยอดการจำหน่ายรวมขั้นต่ำ โดยประมาณอยู่ที่ ยี่สิบสาม ล้านหยวน หรือ หนึ่งร้อยเจ็ดจุดหนึ่งแปด ล้านบาท ได้ชี้ให้เห็นว่าอิทธิพลในการขนส่งสินค้าของเซียวจ้านนั้น แข็งแกร่ง ทีลานเซนไอศครีม เป็นแบรนด์ไอศครีมระดับไฮเอนด์ ภายใต้แบรนด์ในเครือเมืองนิว ปัจจุบันเซียวจ้านเป็นโฆษกแบรนด์ในเครือเมืองนิวกรุ๊ป ทั้งหมด สาม ตัวด้วยกัน ได้แก่ นมพีชเจินกัวลี่ นมจืดเมืองนิว และไอศครีมดีลักซ์ ทีรานเซนไอศครีม ความร่วมมือของเซียวจ้านกับการรับรองไอศครีมในครั้งนี้ ถือได้ว่าเป็นสถานการณ์ที่ชนะตั้งแต่การอุ่นเครื่อง ครั้งก่อน จนถึงการประกาศอย่างเป็นทางการ การตอบรับของแฟนๆมีความกระตือรือร้นเป็นอย่างมาก นอกจากนี้การรับรองครั้งที่ แปด ของเซียวจ้าน ในปี สองพันยี่สิบเอ็ด ยังกระตุ้นให้เกิดการตอบรับที่ดีในหลายๆประเทศ เวียดนามแซงหน้าประเทศไทยขึ้นเป็นอันดับที่หนึ่งอีกครั้ง ในรายการค้นหาที่ร้อนแรง ในทางกลับกันในประเทศไทยการค้นหายอดนิยมของเซียวจ้าน ก่อนหน้านี้อยู่ในระดับสูงมาโดยตลอด แต่ตอนนี้อยู่ใน สิบ อันดับแรกเท่านั้น และประเทศสิงคโปร์ก็อยู่ในการค้นหาที่ร้อนแรงเช่นเดียวกัน แฟนๆในต่างประเทศแสดงความยินดีกับเซียวจ้าน ที่ชนะการรับรองใหม่ และได้มีการเรียกร้องให้มีช่องทางการขายในต่างประเทศอีกด้วย และในวันนี้พี่ปันต้องขอขอบคุณมากๆนะคะสำหรับการติดตามรับชม ขอบคุณมากค่ะ